ยินดีต้อนรับกลับสู่กีเฮการาชจุดแวะพักสุดท้ายสำหรับผู้ที่หลงใหล ในสมรรถนะความแม่นยำ และความหลงใหลในการขับขี่อย่างแท้จริงวันนี้เราจะพาคุณดำดิ่ง สู่การรีวิวสมรรถนะของ Volvo XC60 ปี 2026 SUV ขนาดกระทัดรัด luxury ที่ครองใจผู้ขับขี่มาหลายปีและในรุ่นล่าสุดนี้ Volvo ได้ยกระดับขึ้นโดยไม่สูญเสียความสง่างามแบบสแกนดิเนเวียนอันเป็นเอกลักษณ์ หากคุณต้องการทราบว่า XC60 รุ่นใหม่ นี้มีศักยภาพเพียงใดในปี 2026 คุณมาถูกที่แล้ว เริ่มต้นที่ใต้ฝากระโปรง เพราะนั่นคือจุดที่เครื่องยนต์นี้เริ่มแสดงพลัง XC60 ปี 2026 มาพร้อมกับไลน์อัพเครื่องยนต์ ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ แต่ที่โดดเด่นที่สุดคือรุ่น T8 Recharge Plug-in Hybrid ซึ่งผสานเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตรเทอร์โบชาร์จ และซูเปอร์ชาร์จแบบ 4 สูบเข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวม 455 แรงม้า และแรงบิด 523 ปอนด์ฟุตจากจุดหยุดนิ่งถึง 60 ไมล์ต่อชั่วโมง T8 Recharge ใช้เวลาเพียงประมาณ 4.5 วินาทีสำหรับ SUV ขนาดกลาง ที่ให้ความสำคัญกับความยั่งยืน และความปลอดภัยนี่ถือว่าน่าประทับใจอย่างยิ่ง หนึ่งในการปรับปรุงที่โดดเด่นสำหรับปี 2026 คือระบบไฮบริด ที่ได้รับการปรับแต่งใหม่ วิศวกรของ Volvo ได้ปรับปรุงการจัดการแบตเตอรี่ และการปรับเทียบมอเตอร์ไฟฟ้าส่งผลให้การเปลี่ยนผ่านระหว่างพลังงานไฟฟ้า และน้ำมันราบรื่นยิ่งขึ้นในการขับขี่ประจำวันระบบนี้ให้ความรู้สึกที่สอดคล้อง และคาดการณ์ได้มากกว่าที่เคยนอกจากนี้ด้วยแบตเตอรี่ ขนาดใหญ่ขึ้นที่ 22.6 กิโลวัตต์ชั่วโมงระยะทางขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าล้วนๆ ขยายออกไปเกือบ 50 ไมล์สำหรับการเดินทางประจำวันส่วนใหญ่คุณอาจไม่ต้องใช้เครื่องยนต์เบนซินเลยแต่เมื่อคุณต้องก่อ หารักคุณจะสัมผัสถึงพลังรวมที่พุ่งทะยานอย่างมั่นใจ มาพูดถึงการขับขี่กันบ้าง XC60 ไม่ใช่รถสำหรับสนามแข่งแต่ให้สมรรถนะที่สำคัญบนถนนจริงพวงมาลัยมีน้ำหนัก และการตอบสนองที่ปรับปรุงใหม่ ไม่ถึงกับคมแบบรถสปอร์ตแต่ให้ความรู้สึกก่อที่เป็นธรรมชาติ และมั่นใจระบบขับเคลื่อน4ล้อ ซึ่งเป็นมาตรฐานในรุ่น T8 Recharge ทำงานร่วมกับระบบควบคุมการยึดเกาะ และเสถียรภาพอย่างไร้รอย ต่อเพื่อให้คุณยึดเกาะถนนได้ในทุกสภาพ การปรับแต่งระบบกันสะเทือนก็ได้รับการปรับปรุงเล็กน้อย แต่มีผลกระทบอย่างมาก Volvo เสนอระบบกันสะเทือนแบบถุงลม เป็นอุปกรณ์เสริม และหากคุณเลือกใช้คุณจะได้รับประสบการณ์การขับขี่ที่นุ่มนวลแต่ควบคุม ได้ดีดูดซับความไม่สมบูรณ์ของถนน ด้วยความสง่างามขณะเดียวกันก็รักษาความมั่นคงเมื่อเข้าโค้งคุณจะไม่รู้สึกว่ารถลอย หรือขาดการเชื่อมต่อ มีการตอบสนองที่น่าประหลาดใจสำหรับ SUV หรู การปรับเทียบระบบเบรกแบบสร้างพลังงานกลับก็ได้รับการปรับปรุงอย่างชัดเจน รุ่นก่อนหน้านี้ อาจมีความไม่สม่ำเสมอในการสัมผัสแป้นเบรกแต่ XC60 ปี 2026 ได้ปรับปรุงประสบการณ์นี้การเปลี่ยนผ่าน จากการเบรกแบบสร้างพลังงานกลับไปสู่การเบรกแบบกลไกแทบจะไร้รอยต่อทำให้การขับขี่ในเมืองที่ต้องหยุดและไปน้อยลง และสร้างความมั่นใจมากขึ้น โดยเฉพาะเมื่อใช้โหมดการขับขี่ด้วยแป้นเดียว ซึ่ง Volvo ยังคงนำเสนอและปรับปรุงต่อไป มาพูดถึงตัวเลขกันอีกสักครู่แม้ว่า T8 จะเป็นรุ่นเรือธงแต่ยังมีตัวเลือกไฮบริดแบบอ่อน B5 และ B6 ซึ่งทั้งสองใช้เครื่องยนต์เบนซิน 2 0 ลิตรเทอร์โบชาร์จ พร้อมระบบ 48 โวลต์ B5 ให้กำลัง 247 แรงม้า ขณะที่ B6 เพิ่มขึ้นเป็น 295 แรงม้า ทั้งสอง ให้ประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิงที่ดีและสมรรถนะที่ราบรื่นสำหรับผู้ขับขี่ที่ต้องการเครื่องยนต์แบบดั้งเดิม โดยไม่สูญเสียประสิทธิภาพอย่างไรก็ตาม T8 คือรุ่นที่ยกระดับ XC60 ไปสู่อีกระดับของสมรรถนะ เทียบ